สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้นะคะข้าวจัสมินเราเนี่ยก็ได้ สี่สิบสาม วันแล้วนะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง ตอนนี้เราใส่ปุ๋ยครั้งที่สองมา สาม วันข้าวก็เขียวแล้วก็งามดีค่ะ แต่ว่าเราเดินเข้าไปในแปลงนานะคะ จ้าเอเลยค่ะ แมลงศัตรูพืชของข้าว ตัวหนอนค่ะ หนอนเนี่ย ก็จะเข้าไปทำกัดกินในอยู่ในลำต้น แล้วก็ทำลายระบบท่ออาหารของต้นข้าวนะคะ ทำให้ปริมาณผลผลิตเราเนี่ยได้น้อยแล้วก็เสียหาย ไม่ได้การและ ขืนปล่อยให้หนอนกินอย่างนี้ ข้าวของฉันขาดทุนแน่นอนเลย ก็เลยสั่งทีมงานเลยค่ะ เรียกทีมงานนี้เราใช้กันประจำ ทำงานดีมากเลยค่ะ ก็ มีอยู่ทีมงานคนหนึ่งเขาลืมนะคะ เครื่องฉีดยาเนี่ยก็จะมีที่กองผง ที่กองผงหายไม่รู้ไปอยู่ไหน เห็นแล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วต้องกลับไปบ้านไปหาที่กองผงอีกอันนึง ทำให้เราฉีดยาสายนะนิดนึง ปกติก็จะฉีดยาตอนเช้าที่มีแสงแดดอ่อนๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีลมนะคะ ก็วันนี้นะคะ การฉีดยาของเราเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จนะคะ แล้วก็ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ